เมีย เมย์จ๋า เมย์จ๋า จ๋าเมย์ ไม่สวยเลย เมย์จ๋า เสียงทำไมแหบจัง ฮะ เสียงหนูทำไม หนาวไหมเมย์วันนี้หนาวไหม เมย์ อ๋อ เมย์หนาวไหมโอ้แม่สาว โอ้ ให้โมเมแล้วก็ต้องให้แม่สาวด้วย เอา อ่ะ แม่สาว แม่กับน้องโมเม อันนี้โมเม โอเคครับ ขออนุญาตนะครับทำความสะอาดให้โมเมก่อนนะครับ นะครับ ก็ได้ไปตัดอ้อยมานะครับ ตัดอ้อยมา สดๆจากไร่นะครับ สดๆจากไร่เลย นะครับแล้วก็จะขอทำความสะอาดให้น้องโมเมก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ วันหนึ่งวันหนึ่งหนูนี่แบบ สุดยอดเลยนี่เอ้ยขยะ กลัวแต่ ไม่ได้ทำความสะอาดแบบนี้กลัวแต่พ่อกล้ามไม่มีหรอก โอ้ นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ จะไปไหนวันนี้ ครับสวัสดีครับพี่อินครับสวัสดี เมจ๋า เมจ๋าสวัสดีป้าอินเมจ๋า เม เมจ๋า เมจ๋า โอ้ ช่วงนี้น่าจะเงียบแบบนี้ให้นักท่องเที่ยวน่าจะนะครับ เงียบนะครับเพราะว่า วันสองวันนะครับก็เป็นวันหยุดยาว ทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงนี้นักท่องเที่ยวน่าจะทยอยกลับไปทำงานนะครับ แต่เงียบนะวันนี้ นะครับ วันนี้นะครับพานเขียวก็นะครับ จะไปฮะเม พ่อมาอยู่นะเม เข้าใจไหมครับ เมจ๋า อย่าดื้อเด้อ อยู่กับแม่สาวเด้อวันนี้เด้อ เข้าใจห้ามดื้อ แล้วพ่อจะไป นะครับควานเขียวจะไป เข้าเมืองนะครับ เข้าเมือง นะครับไป ต่อภาษีรถด้วยครับ ต่อภาษีรถคันนี้ครับ นี่ต่อภาษี นะครับ แล้วก็ ไปซ่อมกระบะท้าย นะครับรถด้วย เพราะว่ามันเปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันหักนะครับ ก็มีโอกาสก็จะนี่ครับ แนว หักครับ นะครับก็เลยพอมีโอกาสก็จะ เข้าไปเมืองนะครับไป ต่อภาษีแล้วก็ไปนี่แหละครับไปเปลี่ยน อันนี้ครับ ที่เปิดนะครับเพราะว่าเปิดไม่ได้กระบะ นะครับ <laughs> นะครับเลยบอกโมเม ให้รับทราบครับวันนี้จะไม่อยู่นะครับ จะหนีเที่ยวก่อนเมเอ้ยพ่อหนีเที่ยวก่อน <laughs> เม อย่าดื้อเยอะวันนี้เด้อ เข้าใจไหม ฮะ เมจ๋า เมอย่าดื้อเด้อ เมจ๋า เม เข้าเมือง อยากได้อะไร อยากได้อะไรวะ ฮะ อาหารการกินก็ ฮะ ไม่มี ดังแมบเอ้ย นี่ เกิดหมู่เนา เกิดมันดังเนา เนา <laughs> โอ้ย เม เมจ๋า แน่ น้อยใจอะไร เม อ้อยอยู่นี่นี่ อันนี้ อะไร ว่าคือเนี่ย เมเอ้ย ว่าจะไม่อยู่แล้ว ทำหน้าแบบง้อยๆ เงาๆ คือ นี่ทำความสะอาดนี่ <laughs> ตอนเขียวนั่นแหละ อย่าดื้อ ไม่บอก <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์นะครับ <laughs> ดังแมบก็สวยกว่ามี ขอบคุณนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีนะครับ นี่ดังแมบจริงนะครับนี่ เมย์ แล้วเราจะพูดทำไมบ่อยจัง เมย์ว่า เนาะ แล้วทำไมต้องย้ำด้วย แหม พูดก็ไป อะเมย์ พูดไปบ่นไปก็รักเหมือนเดิมแหละ มาเมย์ ฮะ นี่จ๋า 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 ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานครับ ยิ้มหวานแล้ว ยิ้ม ยิ้ม อย่าดื้อเด้อ โอ้ วันนี้แบบ ฮะเมย์ เช้านี้ทำไมหนูนิ่งจังนี่ ฮะเมย์ บอกว่าจะไม่อยู่แล้วนิ่งมากเลย เช้านี้ แปลกๆ ฮะเมย์นี่ ฮะ อยากไปด้วยบ่ ฮะเมย์ <laughs> นะครับ <laughs> ดีควาญเขียวก็จะไปเข้าเมืองครับวันนี้นะครับ ก็จะได้บอกโมเมนะครับ ให้รับทราบนะครับ ว่าควาญเขียวจะไม่อยู่ ก็จะไปทำธุระในเมืองนะครับ จะไปต่อภาษีรถนะครับ แล้วก็จะไป ซ่อมกระบะรถด้วยนะครับ กระบะรถท้าย นะครับ เปิดไม่ได้นะครับ นี่ เข้าใจไหม ฮะ หนูอยู่นี่นะอย่าดื้อเด้อ เนี่ย เข้าใจนะเมย์ อย่าบอกนะอยากไปด้วยหนู ถ้าขึ้นไปในรถ กระบะน่าจะพังกว่าเดิมเม เออ นะครับ <laughs> โตเป็นสาวแล้วครับโมเมโตเป็นสาวแล้ว สาวสวย นะครับ สาว นะครับ หมู่บ้านช้างนะครับ สาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ น้องขวัญสุรินทร์นะครับ ตอนนี้เธอก็เริ่มโต นะครับ เป็นสาวเต็มตัวแล้วนะครับ แม่เมย์หนูรู้ตัวไหมเนี่ย หนูเริ่มโตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว แต่ก่อนหนูนี่แบบ ลองกอง ตอนนี้หนูโตเป็นสาวแล้ว รู้ตัวไหมครับ ทำตัวให้น่ารักทำตัวให้ เรียบร้อย ทำตัวให้งาม สมกับ ชื่อน้องขวัญสุรินทร์ เข้าใจไหม เมย์ เมย์จ๋า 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 ขวัญสุรินทร์จ๋า ไม่สวยเลยไม่สวยครับลูกสวยๆครับ ขวัญสุรินทร์จ๋า ไม่สวยสวยๆครับสวยๆขวัญสุรินทร์ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานครับยิ้มหวาน <laughs> โอเคนะครับ สวยแล้วครับสวยแล้วนะครับ งามแล้วนะครับ งามแต๊ๆนะครับ <laughs> นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุก ๆกำลังใจนะครับ กับเช้านี้ครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ